อะ Google ก่อนแล้วกันนะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยจะให้ AI นะคะเขียนงานวิจัยนะคะ อ่า นะคะ เขียนงานวิจัยสักอย่างหนึ่งนะคะ นะคะ คุณหญิงก็จะพาทุกท่านเนี่ยเข้าไปที่ ChatGPT for Google นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Claude ค่ะนะคะ เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Claude AI นะคะ เราก็จะเห็นตัว Claude AI ขึ้นมานะคะ อ่า นะคะ ในการเขียนงานวิจัยภาษาไทยนะคะ คุณหญิงบอกเลยนะคะ AI ที่ ที่เก่งนะคะ AI ที่เก่งในการเขียนภาษาไทยเนี่ยคือตัว Claude AI ค่ะ ณ ขณะนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราลองมาดูนะคะ ตัว Claude เนี่ยมันมีการกลายร่างนะคะ แปลงร่างนะคะ เป็นอะไรคะ เป็น Claude ทรี Opus นะคะ แล้วก็ Claude ทรี Sonnet นะคะ ทีนี้เนี่ยภาษาไทยเนี่ยนะเราสามารถที่จะใช้นะคะ ตัวที่แนะนำให้ใช้ก็คือใช้ Claude ทรี Opus แล้วก็ใช้ ChatGPT for Google นะคะ ซึ่งเป็น Multi AI แล้วก็มีตัว Claude ทรี Opus แล้วก็ Claude ทรี Sonnet เนี่ยให้เราได้ใช้งานด้วยนะคะ ส่วนใครอยากใช้งาน